สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ เรามีข้อมูลที่คอลัมน์ B นะ ต้องการแสดงผลให้เป็นแบบที่คอลัมน์ D และคอลัมน์ E นั่นก็คือเราต้องการแยก ตัวอักขระหรือว่าตัวหนังสือนะออกมาไว้คอลัมน์หนึ่ง แยกตัวเลขออกมาไว้คอลัมน์หนึ่งนะ วิธีการง่ายๆนะทำแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมลบไปก่อนนะ เราสามารถใช้ Flash Fill ไปช่วยได้นะ ตรงนี้คีย์2021 ลงไปนะครับ จากนั้นกด Ctrl E นะ ถ้ากดไม่ไปก็ครอบตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็กด Ctrl E นะครับ ใช้ Flash Fill ไปเลยนะ ซึ่งมีใช้ตั้งแต่ Excel 2013 เป็นต้นมานะ หรือว่าเป็นต้นไปก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ พอได้แบบนี้นะ เทคนิคก็คือว่าให้เราย้ายมาวางอีกคอลัมน์หนึ่ง เนื่องจากว่า Flash Fill เนี่ยมันมีหลักการว่าเราไม่ควรให้มีอะไรไปอยู่ข้างๆมันนะ เดี๋ยวมันงงนะครับนะ จริงๆแล้วมันไม่งงนะ ท่านนะครับจะงงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องการแยกตัวเลขออกจากตัวอักขระนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะมีตัวเลขกับตัวอักขระบางรายการปนกันอยู่นะครับ ให้เราไปที่รายการที่มันมีตัวเลขและอักขระรวมกันนะ เช่นตรงนี้นะ คีย์350 ลงไปนะครับ จากนั้นก็มาครอบข้อมูลตรงนี้กด Ctrl E เราก็จะได้แยกตัวเลขออกมาทั้งหมดแล้วนะ ตรงนี้มันไม่ถูกนะ ตรงนี้นะ เราลบไปก่อนนะครับ จากนั้นใช้ฟังก์ชัน substitute ไปช่วยนะครับ ไปที่ไหนก็ไปที่ B3 ต้องการเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็คือเราต้องการเปลี่ยน ตัวนี้นั่นเองก็คือ E3 ตัวเลขที่เราสกัดออกมาแล้วนะครับ คอมมาให้เป็นอะไร ก็ให้เป็นค่าว่างไปนะ กด enter จากนั้น copy ลงไป เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ สูตร substitute ที่ตำแหน่ง D3 ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมนำสูตรออกมาให้ดูตรงนี้นะ วิธีการนี้อาจจะทำได้ไม่ 100% นะครับ แล้วก็ไม่ได้ 99.99999% ไม่ได้นะครับ แต่ว่า จะได้แค่ 99.9998% ประมาณนั้นนะครับ ท่านก็นำไปปรับใช้กันดูนะ <laughs> ซึ่งมันง่ายกว่าการที่ท่านจะต้องไปเขียนสูตรที่มันสลับซับซ้อนไปกว่านี้นะครับ สิ่งที่ต้องการอธิบายก็คือว่า ต้องการให้ผู้ที่ใช้ Excel เนี่ยสามารถนำความรู้พื้นฐาน หรือฟังก์ชันที่มันไม่ได้สลับซับซ้อน ไปแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายๆนั่นเองนะ ท่านสามารถติดตามแมวใหญ่ได้ทางเว็บไซต์ Facebook แล้วก็ YouTube จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ ขอให้มีความสุขและสนุกในการใช้ Excel กันทุกคน สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ